มาเล่ผลไม้เราเปรียบนี่ครับเล่เอามาได้ควนนะพอไปเอามานะมีดังเนี้ยอะไรชมพู คงโอ้ คุณดีจังคงนะอันนี้อะไรล่ะนี่
เฮ็ด
อืมเล่มันอะไรดอกไม้จันทน์อย่างเดียวเลยตาเฮ็ดนะเฮ็ดอะไรนี่
โอ้เฮ็ดอะไรนี่
นี่เฮ็ดอะไร
เฮ็ดขาว
อืมเฮ็ดขาวโอ้มีพี่นะคนละเม็ดนี่ขึ้นเจอคนละเม็ดนี่ นะ
อืมนี่
เล่นี่จุ่มดังจุ่มพูดังกุ้ง ดังเฮ็ด โอ้ จังหูนัวกินก็ ฝักเดียวเลยนู่นเลยอืม
กุ้งสวยนี่แล่
ไม่มีเม็ด
แล่กุ้งก่อนแล่กุ้งก่อน
เล่คงเล่คงก่อนเล่คง อืม
โอ้ยโอ้ย
อ่าค่อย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  อ่า
แกดีเดี๋ยวกุ้ง
แกแกเลยเลย
แกมันคนปอกเลยไอ้ล่ะเออ
อืม อืม
อืม
อืมนี่คนบอกนะครับตึงนู้นคนกินอืม
นี่
อืมอืมนี่แหละ
อื
อืม
ม
อืมใหญ่นัด อุดมสมบูรณ์ดินก็ดีปุ๋ยก็ดีคงเฮ้ย
โอ้ยตีนตีน
<laughs> โอเคนี่ก่อนนะครับได้รับบาดเจ็บมา